สวัสดีค่ะเกิดพบอีกครั้งกับช่องหมีหิว วันนี้ก็เป็น Diet Vlog วันที่ แปด นะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ายี่สิบเรามาออกกำลังกายพิลาทิส อาการบาดเจ็บเราดีขึ้นแล้วจ้า วันนี้เป็น Diet Vlog วันที่ แปด นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ สิบเอ็ด โมงเราก็จะทานมื้อเช้า ซึ่งมื้อเช้าของเราเนี่ยไหนมาดูกัน เราทานเป็นแอปเปิลแดง สี่ ชิ้นนะ แล้วก็มีน้ำผึ้งมะนาว เลมอน แล้วก็ทานคู่กับเนยถั่วคลีนนะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง สี่สิบสี่ นะ ก็คือเกือบจะบ่ายหนึ่ง เราก็จะมาทานมื้อเที่ยงของเรา ซึ่งมื้อเที่ยงของเราเนี่ย เราจะทานเป็นนี่เลยต้มจับฉ่ายคลีนคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่หนึ่งทัพพี เราจะทานคู่กับน้ำพริกมะขามปลาย่างนะ ร้านคู่ปลายก็คือเป็นแบบคลีน แล้วเราก็จะทานคู่กับไข่ต้มสองฟอง แต่ว่าเราอ่ะจะเอาไข่แดงออกนะ มื้อเที่ยงของเราประมาณนี้เลยจ้า มื้อเย็นของเรานะ เราทานประมาณหนึ่งทุ่ม เราซื้ออาหารมาจากร้านข้าวแกงนะ ก็คือแกงจืดหมูสับผักกาด เต้าหู้ เราเทน้ำแกงออกนะ ก็คือไม่ทานน้ำแกงจ้า ทานเน้นหมูกับผัก และก็เต้าหู้จ้า มื้อเย็นเราไม่ได้ทานข้าวนะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงห้าสิบหกนาทีก็คือเกือบสิบโมงนะ Diet Vlog วันที่เก้าเนี่ย มื้อเช้าเราซื้อจากร้านอาหารคลีนนะ เราซื้อมาเป็นยำไข่ต้มหมูสับ ซึ่งเราก็เอาไข่แดงออกนะ ก็คือจะทานแต่ไข่ขาว แล้วเราก็ไม่ได้ทานน้ำยำจากทางร้านนะ เรามาปรุงเองเป็นใส่พริก เกลือชมพูนิดนึง แล้วก็พริกไทยดำจ้า เราก็จะทานประมาณนี้เลยมื้อเช้า แล้วเราก็จะทานคู่กับน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลนะ เราก็ซื้อจากร้านน้ำเต้าหู้ ร้านนี้แหละ ก็คือแบบเลือกที่แบบไม่หวาน ก็คือไม่ใส่น้ำตาล ก็คือโน้ตเอาไว้ว่าไม่ใส่น้ำตาล ประมาณนี้เลยจ้า มื้อเช้าของเราของ Diet Vlog วันที่เก้า มื้อเที่ยงเราก็ทานช้ามากเลยนะ วันนี้ทานตอนเกือบสี่โมง ก็ทานเป็นข้าวกล้องหนึ่งทัพพี แล้วก็ทานคู่กับฟักทองผัดไข่ แล้วก็ใส่ไก่เนาะ เราก็เลือกซื้อจากร้านอาหารคลีนนะทุกคน ก็คือร้านเดียวกับเมื่อเช้าเลยจ้า มื้อเย็นเราทานดึกนิดนึงนะ ประมาณสองทุ่ม เราก็ทานบุฟเฟ่เน้นเนื้อหมูที่ไม่ติดมัน แล้วก็ทานคู่กับผัก เราก็เลือกเป็นน้ำเปล่าจ้ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ย เราก็พาน้ำจิ้มมาเองนะ เป็นสูตรคีโตทานคู่กับพริกแล้วก็กระเทียมของที่ร้านนะ Diet Vlog วันที่สิบ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้า เรามาออกกำลังกายพิลาทิสจ้า Diet Vlog วันที่สิบ มื้อเช้าเนี่ย เราก็ทานประมาณเกือบเก้าโมงนะ เราทานเป็นขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่น ทาเนยถั่วคลีนของร้านครูปายนะ แล้วเราก็ใส่กล้วยหอมหั่นนะ ประมาณชิ้นประมาณนี้เลย แล้วทานคู่กับน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลจ้า มื้อเช้าเราก็ประมาณนี้เลย ไปทานกัน ลุยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง สิบเอ็ด นาทีนะ มื้อเที่ยงของเราเนี่ย เราก็จะทานเป็นบวบผัดกุ้ง ทานคู่กับข้าวกล้องนะ เราก็ซื้อจากร้านอาหารคลีน เราก็จะไม่ทานน้ำที่อยู่ในผัดบวบนะ ไปทานมื้อเที่ยงกัน มื้อว่างเราทานช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งนะ เราก็จะทานเป็นแอปเปิลเขียว ห้า ชิ้น ทานคู่กับเนยถั่วคลีนร้านครูปายจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มนะ มื้อเย็นของ Diet Vlog วันที่สิบเนี่ย เราก็ซื้อจากร้านอาหารคลีนนะ เป็นแกงจืดไข่น้ำกับอกไก่สับ ซึ่งเราก็ไม่ทานน้ำแกงจ้า Diet Vlog วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ยังไงเราก็ฝากติดตามช่องหมีหิวด้วยนะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ และก็เหมือนเดิมเลยหมีหิวของเราเนี่ยมี IG แล้วก็ TikTok ด้วยนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ คลิปถัดไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไว้อัปเดตกันนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย